สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาเริ่มที่การงานนะคะได้เก้า แปด การงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในที่นี้เขาบอกว่างานอาจจะเป็นงานจ็อบงานชั่วคราวหรืองานที่ทำจบไปเป็นงานงานไปนะคะ จะดีแล้วก็มีลูกค้าที่เขาเรียกว่า ชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็ศรัทธาในตัวคุณยังที่จะเหนียวแน่นกับคุณอยู่ตลอดไปนะคะในที่นี้เขาบอกว่าการงานของคุณดูจะโดดเด่นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากแต่ถ้าใครที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่อาจจะเป็นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจจะโตช้าสักนิดนึงแต่ว่าลูกค้าเก่าๆยังเหนียวแน่นกับคุณอยู่นะเพราะธุรกิจของคุณก็ยังยังเป็นที่ต้องตาต้องใจของลูกค้าอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นการเริ่มฟื้นตัวหรือค่อยๆฟื้นตัวนะคะจากภาวะเศรษฐกิจจากภาวะของโควิดที่เพิ่งเริ่มเปิดประเทศเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนและสู้กับมันไปสักนิดนึงในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เองนะคะต้องกระตือรือร้นนะ ถ้าคุณไม่กระตือรือร้นทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆบอกได้เลยว่าธุรกิจของคุณหรืองานของคุณไม่ก้าวหน้าแน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณทำงานที่แบบว่ารู้จักกระตือรือร้นขวนขวายให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมงานคุณถึงจะก้าวหน้าในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะทำงานอะไรอะ ปรับเอ่ออย่าง เขาเรียกว่าทำงานแบบ นึกอยากทำก็ทำอะนึกไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำซะอย่างนั้นนะคะทำงานตามอารมณ์อารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยนะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องรายได้เอ่อรายได้กันบ้างนะคะ รายได้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ถือว่าคุณมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ มีรายได้ดีๆเข้ามา ในที่นี้อย่างที่มาดามพูดว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนคุณอาจจะได้ เงินจากการเป็นติวเตอร์ก็ได้นะ แต่ในที่นี้ก็ต้องเจอผู้ปกครองที่ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกกับคุณสักนิดหนึ่งนะคะ แต่บอกได้เลยว่าจะเจอไม่ว่าคุณจะทำงานเอ่อธุรกิจเป็นครูบาอาจารย์ หรือคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอิสระ คุณจะเจอลูกค้าแบบมีระดับนะคะ ลูกค้าไฮโซ ลูกค้ามีเงินแต่ค่อนข้างที่จะ จุกจิกกับเรานะคะ มีปัญหาต้องแก้ไขต้องนู่นต้องนี่ หรืออาจที่จะพูดเยอะซักเยอะแต่เงินดีนะคะ อดทนไว้หน่อยนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ ทำงานประจำเงินเดือนมันตายตัวอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานอิสระ หรือจะเป็นครูบาอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ต้องระวังการใช้จ่ายของคุณ เพราะคุณเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ หมดไปกับเรื่องการกินการแต่งตัวการซื้อของแบรนด์เนม แล้วบางทีห้ามใจไม่ค่อยอยู่ ฉันชอบอ่ะ ฉันอยากซื้ออ่ะ มันเป็นการใช้เงินแบบตามอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายเติบ ใช้จ่ายจนแบบว่าลืมตัวแล้วบางทีซื้อแล้วซื้ออีก หรือบางทีอุ๊ยมันลดราคา ฉันไม่ซื้อชิ้นเดียว ฉันอาจจะซื้อมาเป็นแพ็คคู่เลยก็ได้นะคะ จะหมดเงินไปกับตรงนี้เยอะนะ ทีนี้มาดูว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากรู้เรื่องความรักมาดูสำหรับคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา แต่จะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีนิสัยของความเป็นผู้ใหญ่อาจที่จะจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบกับเราแล้วค่อนข้างที่จะเอ่อเผด็จการนะคะ ชอบออกคำสั่งแต่ไม่ชอบให้เราออกคำสั่งเขานะ ถ้าเราสามารถที่จะทนกับนิสัยของเขาที่ว่าจุกจิกเจ้าระเบียบกับเราเพื่อหวังที่จะให้เราอ่ะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม เราถ้าเราทำได้บอกได้เลยว่าคุณจะสบาย เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ และอาจที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถึงจะจู้จี้จุกจิกจุกจิกเราไปบ้าง แต่เขาต้องการที่จะให้ไปในทิศทางที่ดี เขาอาจจะมีกฎมีระเบียบ เขาอาจจะดูว่าคุณอาจที่จะใช้ชีวิตเนี่ยต่างกับเขาก็อยากจะให้เราไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าเหมือนลิ้นกับฟัน อีกคนนึงก็ขี้บ่น อีกคนนึงก็เจ้าระเบียบ เอ่อ คนนึงเจ้าระเบียบขี้บ่น อีกคนนึงก็ค่อนข้างเผด็จการไม่ยอมกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสองสิงห์อยู่ด้วยกันมันอาจที่จะต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งจากความแปรปรวนของอารมณ์ด้วย เวลาที่เราอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ย มันโดย โดยมักที่จะไม่ค่อยมีใครยอมใคร แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งยอมเย็นอีกฝ่ายหนึ่งร้อนมันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองเนี่ย เมื่อกี้ถ้ามาดามพูดผิดวันไปต้องขออภัยนะ มันเหมือนมันเบลอร์มันมันพูดไปหลายวันแล้วดูมาหลายวันแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ก็สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยให้ระวังนะสำหรับใครที่อายุห้าตั้งแต่ สี่สิบ อัพ สี่สิบห้า อัพ แล้วต้องให้เริ่มระวังว่าเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจนะคะโรคที่เป็นเกี่ยวกับโรคผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะรวบรวมอยู่ในตัวเราเลยที่เราจะสามารถเป็นได้ง่าย แล้วโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกด้วยนะนะคะ กระดูกเอ่ออาจจะมีการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบสมอง ระบบประสาทต่างๆ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับ ให้ระวังเกี่ยวกับการเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หาย เพราะว่าคนที่นอนไม่ค่อยหลับหรือคนนอนไม่เป็นเวลา มันจะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะต่อมน้ำเหลืองของคุณเนี่ยทำงานผิดปกติ แล้วทำให้คุณน่ะเป็นโรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องตรงนี้ด้วย ระวังการเป็นความดันต่ำด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณมีความเครียด แล้วส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอได้ด้วยนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เขาบอกว่า ในช่วงปักหลังนี้คุณมีเกณฑ์ของดวงการพนันนะคะ แต่ว่าโชคลาภมีดวงการพนันแต่มีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอพอสนุกสนุกเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าจะคิดเล่นเยอะแล้วมันอาจที่จะไม่ได้อย่างที่คุณคิด หรือบางทีไอ้ตัวที่คุณเล่นเยอะมันอาจจะไม่ถูกมันไปถูกไอ้ตัวที่คุณเล่นน้อยก็ได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ